เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AssMax วันนี้เรามาอยู่เกม GTA taro ออนไลน์นะครับ มาในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า ฉลองเด็กน้อยเปิดเทอม <laughs> เด็กน้อยไปโรงเรียนนะฮะ เย้แอดไปวัดเว้ยเร็วๆเอานี่ปีนเข้าวัดเลยเหรอเนี่ย นั่นไงมันมาแล้ว ปีนเข้าวัดแล้วกูไปแล้ว แล้วแล้วแล้ว สวดมนต์ไหว้พระหลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่อหลวงพ่อ ปีนกำแพงออกมา รู้สึกว่ารถเราจอดอยู่แถวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ จบเลย มันแย่นะมันโอ้ว่ายน้ำกันเราเฮ้ยไมเคิล โอ้ไมเคิลสุดยอดเลยโอ้ทุกครั้งที่เรา stream เนี่ยเราจะเจอไมเคิลนะคนดีของเราไปเลยพวกเราขี่เรือยอช มาแบบพระเอก MV เปิดเพลงก่อนเปิดเพลง
จะพูดยังไงคงไม่มีความไม่มีความหวานจากปากมันเกสรดอกไม้จะให้พูดหมดคนคำบรรยายจะไงชีวิตทุกคนก็ต้องตาย
มันเพลงอะไรเปิดมาก็จบแล้วเป็นไงพวกเราเหม่อมองฟ้าไกลเป็นไงบ้างท้องฟ้าไม่มีดวงดาวสักดวงป่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ไปได้ โอ้มาขุดสมบัติกันพวกเราเฮ้ยชุบหาปลา ขุดสมบัติเฮ้ยได้เงินมา10,000 กว่าบาทไปคุยขยะต่อหน้าสองนอเลยโอ้ใครมีเรือด้วยโอ้โหมันดีนะไปกันเลยพวกเราว้าวเด็กน้อยเปิดเทอมพรุ่งนี้ <laughs> ฮ่า อีฮีสบายใจเห็นหมวกไหมหมวกเป็นรูปแบบเวเฮอย่างเงี้ยหมวกเรา limited edition ด้วยเฮ้ยจุ๊บเอารถมาว่าอะไรทำไมขับรถแบบนี้อย่าบ้องอย่าบ้องทุกคนอย่าบ้องออกมาอย่าบ้อง
โอ้ยเป็นนาวิกไม่สูบ
เอ้ยเดี๋ยวเราสูบพร้อมกันไงเนี่ยมีท่านผู้ชมท้ามา
หยิบบ้องอ่ะ
หยิบบ้องมาแล้วท่านผู้ชมท้ามาบอกว่ากล้าสูบกัญชาต่อหน้า
ไม่มีผม
พระไหมไม่มีอ่ะโอ้ทำไมนาวิกทำอย่างงี้วะทุกคน
แดกเราอ่ะ
เดี๋ยวสูบพร้อมกันนะสูบพร้อมกัน
ทำไมเด็กน้อยเยอะจังวะ
2 1กดเลยดูดปึ๊บ นั่นแหละ
โอ้สูบกัญชาหน้าพระเลยอ่ะ
โอ้สุดยอดเนี่ยโอ้สุดยอดควันเต็มเลย <laughs> ฉลองเด็กน้อยเปิดเทอมพรุ่งนี้เย้
ดูเหยียบหัว
เจ้าอะไรอู้ไปเหยียบหัวเจ้าว่ะจบเลย โอเคไปเฮ้ยวิ่งแข่งกันดีกว่าไม่ต้องเรียกรถมาวิ่งแข่งกันก่อนมาใครถึงที่กูอยากก่อนชนะเว้ย กูวิ่งแล้วกูสับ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 
แก๊งข้าอีกแล้วอ่ะ
สับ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  ที่หนึ่งเลย
คนในวัดด้วยนะมีคนยิงอ่ะ
ที่หนึ่งเว้ย ที่หนึ่งเว้ย
เนี่ยผมโดนยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอียายนี่มันวิ่งแซงได้ไหมอู้ยายแม่งฟิตมากอ่ะ
แม็กวิ่งไหนได้30
เอ้ยยายมันวิ่งแซงพี่ว่ะ
เอ้ยเสียใครวะ
อู้จบเลยเฮ้ยใครยิงยายวะไอ้ยายอู้ยายใครยิงยายหามาดูดิโอ้โหจบเลยใครแม่งยิงยายวะไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมึงทำอย่างนี้กับยายทำงี้ได้ยายได้ไงยายเลือดซิบเลยเหลือครึ่งเดียว
เฮ้
ยที่หนึ่งเว้ย
มีเกาะด้วยนั่น
นะ
เดี๋ยวพวกเราจะว่ายน้ำไป
ว่ายน้ำไปเนี่ยนะ
ว่ายน้ำไปแข่งกันใครว่ายไปคนแรกก็ชนะ ไปเลยว่ายน้ำแข่งกันด้วยเจอกูเจอกูเจอกูนี่นี่นี่จำแล้วจำแล้ว
ว่ายน้ำช้าเหลือเกิน
จำแล้ว
หน่วย sniper
จำแล้วเจออู้ นาวิกโยธินนี่ต้องว่ายคนแรกนะ
ดูไว้ผมลงไม่ทัน
โอ้แม่น้ำช้าเหลือเกิน
อะไรมันกูอยู่ตรงนี้มาเนี่ยจบเลยอะไรใครอยู่ข้างหลังกูบ้างเนี่ยโอ้โหยังมีคนอยู่ข้างหลังอยู่
ถ้าเกิดได้ฟรีแลนซ์นี่อีเวนต์มาให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่อยู่ข้างหน้าได้อยู่ไปแล้วจำไปเลย
ผมว่ายน้ำช้า
จำไปจำไปจำไป มันถึงกันหมดแล้วเนี่ย free running ด่านนี้มันไอ้นี่แล้วอ่ะมันอู้อะไรใหญ่อู้ใหญ่แม่งลอยไปยังกับโซฮาน
แม็กเจอกัน
อู้อะไรโอ้ว่ามาเยี่ยวใส่ <laughs> เยี่ยวใส่น้ำอีกเฮ้ยรอด้วยเลยอู้จบเลย
วันดีทางผมอยู่ใกล้
เขาเรียกว่ายายสปีดใช่ไหม
คุณยายสปีดนะคุณยายสปีด
คุณยายสปีดนะเมื่อกี้
จบเลยพูดสลอนเลย
คุณยายสปีดนะเมื่อกี้เฮ้ยแม่ง
เฮ้ยบ้านใครมี
เอาจริงๆนะคุณยายสปีดแม่งตั้งแต่วิ่งไปคุยขยะแล้วคุณยายสปีดเมื่อกี้
เอ้ยมีจริงนะเรื่องหลอนมาก
ขนลุกเลยไอ้เหี้ยคุณยายสปีดอย่ามาใกล้กู
เดี๋ยวกูนอนไม่หลับ
เอ้ยใครมีเรื่องเล่าเล่าให้ฟังหน่อยคุณยายสปีดเนี่ย
มันเป็นเรื่องเล่าผีของหาดใหญ่
มันเป็นเรื่องเล่าผีของหาดใหญ่เหรอ
ใช่เขาเคยอ่านในกระทู้ผีในพันทิป
เคยฟังเหรอ
แล้วมันเป็นยังไง
ยา
เรื่องเล่ามันมีอยู่
ให้เล่าไหม
มันจะมี
ไม่
มันหลอน
อยู่
เฮ้ยไอดีนดิบไอดีหนึ่งวิ่งเร็วจังวะ
ก็อยู่ติดกับโลตัสอะโลตัสหาดใหญ่ใช่ปะแล้วมันจะมีซอยเล็กๆอยู่หลังวัดแล้วมันจะมีคุณยายเขาจะเดินมาตักบาตรทุกๆเช้า
แกง
อ๋อแล้ว
หลาน
แล้วเวลาเขาเดินไปตักบาตรเนี่ยหาดใหญ่เนี่ยจะเป็นเมืองเล็ก
มันจะเป็นซอยเล็กๆหลังวัดใช่ไหม
ใช่ใช่ซึ่งเวลาที่แบบเด็กแว้นอ่ะเขาขับรถ
มันจะบอกว่าแข่ง
เวลามีด่านเขาก็จะเลี่ยงเข้า
จะแข่งหรือจะคุย
เพื่อที่จะหนีด่าน
ผมขอแข่ง
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร
มันเป็นซอยเล็กๆมากเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับ
แล้วยาย
แล้วมันแข่งรถกันนะ
แข่ง
ตอนนั้นมันก็ยังไม่ถึงเวลาตักบาตรแต่ต้องไป
ยายไปวิ่ง
แล้วยายก็ไปประมาณ
ยายอยากแข็งแรง
ตีสี่ประมาณนี้แล้ว
ที่หนึ่งเวิร์
เด็กแว้นเนี่ยก็ขับรถ
ตีสามตีสี่เหรอ
ใช่เพราะว่าต้องไปซื้อของที่ตลาด
ตอนนั้นยายตายยัง
แอดส่งไอดี13กลับเลย
ตอนนั้นยายยังไม่ตาย
ตอนนั้นเป็นยายแบบยายแบบ
ใช่เป็น
คนดีเลย
ตอนนั้นกำลังใช่แล้วก็เด็กแว้นเนี่ยก็ขับรถปึ๊ดแล้วก็ลากคุณยายไปประมาณกี่กิโลไม่รู้แล้วก็กี่เมตรไม่รู้แล้วก็คุณยายก็เสียชีวิต
ส่งกลับไอดี24 TEC
เหมือนขาดท่อนเหมือนยังไง
ขาดท่อนเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าโดนลากไปแล้วข้อนี้
ช่วยพี่ชิ
โอ้ร้อนเลยนะ
พอยายตายไปใช่ไหม
ว่าอยู่ทำไมพี่
ชิค่ะขอคุยด้วยได้ไหมคะ
โอ้
เป็นความแค้นเกี่ยวกับอะไรแล้วก็คือว่ายายเนี่ยจะอยู่บริเวณนั้นตลอดเพราะว่าตายหลังวัดนั่นไงยายก็วนเวียนอยู่ตรงนั้นจนกระทั่งแบบมันก็มีกลุ่มเด็กแว้นบางกลุ่มเนี่ย ก็ไปที่เดิมไปทางเดิมเพื่อหนีตำรวจอยู่แล้วในทุกคืนทุกคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ๋อใช่
แล้วคราวนี้
ใช่ใช่ใช่
ก็ ไปเจอคุณยายแล้วก็ตอนแรกก็ขับปกติเนี่ยแหละสักพักหนึ่ง คนที่นั่งข้างหลังก็เห็นว่าทำไมยายเดินเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งแบบเขาก็รีบเร่งบิดยายก็วิ่งตามเลยคราวนี้แบบ เร็วแล้วก็มอไซค์ก็เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็นั่นแหละแล้วเป็นที่มาเรื่องเล่าพอหลังจากมีเคสนี้เคสต่อไปมอไซค์ที่เกิดอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม เขาก็เห็นเหมือนกันว่าคุณยายคนเนี้ยวิ่งตาม ซึ่งทำให้เขาเนี่ยเป็นอุบัติเหตุทุกคันที่เห็นจะต้องล้ม
ทุกคันที่ล้มนี่คือต้องเห็นอย่างนี้ต้องเห็นคุณยาย
เห็นคุณยายใช่
โอ้ยเชี่ยใครเห็นก็ต้องแบบบิดจนล้มอ่ะ <laughs> ทรงตัวไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่แน่ใจว่าบิดจนล้มหรือว่า
บิดแล้วมันทำให้ล้มเอง
ใช่ไม่ไปหรือน่ากลัวไหมน่ากลัวเนาะ
ขนลุกเลย
เราอยากเล่าเรื่องผีอะเธอมีหลายเรื่อง
อย่าเล่าเลยคนออก stream หมดแล้วมั้งเนี่ยเธอเล่ามา
พูดได้ป่าวะกูอยู่บ้านคนเดียว
สายร้อนเขาบอก
ผมปิด
ขี่บิ๊กไบค์ยายตามไม่ทันโอ้โหใช่
ยายไม่ตามยายขี่คอเลยบิ๊กไบค์
ยายไม่ตามหรอกวันนี้ไม่นอนวันนี้อยู่ถึงเช้าเว้ยวู้ฮู้ ยายวิ่งไหมยายวิ่งตามเด็กแว้นปุ๊บเอ๊หลานจะคุยหรือจะแข่งวะ
โอ้โห เอาอย่างนี้เลยเหรอ
แข่งดีกว่า
อันนี้ไม่กลัวนะ
ไอ้ยายแข่งเลยยายไม่คุยแล้ว
แข่งไปเลยไม่ต้องคุยอะไรอย่างเงี้ย
ลดลมเลยทีนี้
ปกติดูแอนล่วงนี่จะสะใจนะแต่นี่เริ่มไม่สะใจเลย
โอ้จบเลย มันนานเกินไปใช่ไหม
ผมขี้เกียจโดดแล้วเนี่ย
นี่ไงคุณยายสปีดมาแล้วอู้คุณยายสปีดนี่ไงคุณยายสปีด
โอ้โห
โอ้คุณยายสปีดแข่งกับคุณยายสปีดแล้วตอนนี้กูตีเลย
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้คุณยายสปีดไปแล้วคุณยายสปีด
แอดอย่าเพิ่งเสียสติตั้งสติก่อนเถอะ
ดูดีดูดีดูคุณยายสปีดดิไปแล้วไปแล้ว
แรม64 บิต AssMax
เย้มาแล้วเว้ยวู้ฮู้
กว่าจะมาได้
โอ้คุณยายสปีดใส่หัวดออีกโอ้จบเลยอย่างงี้
นี่ไอ้ชักการบอลบอกว่าแอดมาแล้ว
แอดอย่าเพิ่งผมกำลังไปถึงแล้ว
โอเคอย่ารออีกคนหนึ่งพี่แม็ก
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วทุกคน
โอเคครับโอเค
ไอ้เชี่ยฟังเรื่องผีแล้วหลอนเลยอยู่คนเดียวเนี่ยชิบหาย